ศิลปะนิพนธ์การ อัตลักษณ์ทีมแข่งรถนะคะ ก็จะมีคอนเซปต์เป็นฉลาม ocean ค่ะ โดยจะออกแบบรูปแบบฉลามเป็นกราฟิกรูปแบบต่างๆ มาใช้ในการออกแบบ แล้วก็จะมีสายฟ้าที่สื่อถึงความเร็วค่ะ แล้วก็จะใช้สีหลักเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบของเครื่องแต่งกาย สื่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็สื่อภาพพิมพ์ค่ะ แล้วก็เป็นของที่ระลึกต่างๆ ที่เกี่ยวกับการแข่งรถ หรือว่าคนที่ชื่นชอบใน รถค่ะ ก็จะเป็นเสื้อโปโล เป็นเสื้อยืด เป็นหมวกกันน็อกค่ะ แล้วก็จะมีเล่ม CI ให้กับแบรนด์ที่มีจริงๆส่วนสื่อประชาสัมพันธ์ก็จะออกมาเป็นรูปแบบโมเดล แล้วก็เป็นการ wrap รถนะคะ ก็ตัวทีมแข่งนะคะ จะมีตัวตนจริง ๆ มีการแข่งจริง เนื่องจากเราเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอัตลักษณ์ในทีมน้อยก็เลยเอามาปรับใช้ แล้วก็แต่งทีมให้เขาค่ะ ในส่วนของผ้าเชียร์นะคะ ก็จะ เน้นไปที่โลโก้แล้วก็กราฟิกให้ดูโดดเด่น แล้วก็ให้เห็นชัดในระยะไกลๆค่ะ ในส่วนของที่ระลึกนะคะ ก็จะเป็น หมวกกันน็อกที่เป็นโมเดลเล็ก แล้วก็จะเป็นป้ายแท็กชื่อ แล้วก็จะเป็น ผ้าแผ่นหอมนะคะ ที่เอาไว้ใช้บนรถจะมีกลิ่นต่างๆ ให้เลือกซื้อนะคะ ส่วนของเสื้อทีมนะคะ ก็จะมีการใช้โลโก้แล้วก็กราฟิก เน้นสีแดงเพื่อให้เห็นชัดในระยะไกลๆค่ะ ก็ขอฝากบูธแล้วก็ศิลปานิพนธ์การออกแบบอัตลักษณ์ของหนูด้วยนะคะ